พี่ สวัสดีครับลุง
สวัสดีสวัสดี
ลุงเสมนะเฮ้ย ลุงเสมกลับมาแล้ว
เอ็งมากี่คน
ผมมาคนเดียวครับลุง สวัสดีครับ สวัสดี พี่ป้านาอาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ย หลังจากที่ผมเนี่ยหายไป หลายวันเลยนะพี่ๆคือผมเนี่ย แบบว่าชอบเล่นบอลนะพี่ๆเลย แบบว่าไปเล่นบอลนะ ก็เลยไม่มีเวลาเนี่ยที่จะ มาถ่ายคลิปให้พี่ๆเนี่ยได้ ดูกันนะครับ ผมก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะที่รอติดตามหรือว่า รอดูคลิปผมอยู่นะครับผมก็ขออภัยพี่ๆตรงนี้ด้วยนะ ตอนนี้ก็ผมเนี่ยจะ วันนี้นะพี่ๆผมเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยกลับไปหาลุงเสมนะพี่ๆ ซึ่งจะ ลุงเสมเนี่ยแกอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ในป่าเลยนะครับ แกเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนกับลุงยักษ์ด้วยนะพี่ๆ ซึ่งลุงยักษ์เนี่ยเพื่อนเบนเนี่ยไปเจอมาแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยยังไม่เคยเจอแกเลยนะ ผมเนี่ยก็อยากเจอแกนะ แต่ผมเนี่ยไป ดันไปเจอเพื่อนแกนะครับ ที่ชื่อว่าลุงเสมนะพี่ๆ ผมก็ เลยทำความรู้จักลุงไปนะ แล้วก็ให้ลุงเนี่ยช่วยผมเกี่ยวกับ ให้หาตัวคนที่จับตัวหญิงเล็กไปนะพี่ๆ ผมก็ให้ลุงแกแกลุงแกก็ใจดีนะครับพี่ๆที่ ตอบรับ ช่วยผมนะพี่ก็วันนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็จะ มาให้ลุงเสมนะครับ แบบว่าทำ วิชาให้ผมนะพี่ๆซึ่งผมเนี่ยมีแพลนที่จะ ไป เข้าป่าอันตรายนะ ไปกับพี่ไทลี่นะพี่ๆ ก็ผมได้พูดคุยกับพี่ไทลี่ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ เดินทางไปกับพี่เขา แต่ผมเนี่ยจะมาขอวิชาที่ลุงเสมก่อนนะครับโอเคพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลยดีกว่านะครับโอเคครับพี่ๆก่อนไปรับชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับไปเลยนะครับไป ครับพี่ๆก็ตอนนี้ผมก็จะเดินทางเข้ามายังในหมู่บ้าน ของลุงแล้วนะครับ ซึ่งจะ เป็นธรรมชาติมากพี่ๆดูดิ บรรยากาศ มีเสียงนกเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงนกนะ ก็ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยจะอยู่กันหรือเปล่านะ ถ้าเจอลุงแกทั้งสองคนเนี่ยก็ ผมก็รู้สึกจะ ดีมากเลยนะ ว่า จะให้ลุงแกเนี่ย ช่วยทำพิธีให้หน่อยนะครับ แบบว่าจะให้ลุง เอาวิชาอาคมนะ เอามาให้ผมนะครับ แต่ว่าสอนให้ ผมหรือว่าให้วิชาแก่ผมนะครับ ผมจะได้มีแบบว่า ยังไงพี่มีแบบว่า มีวิชาติดตัวไว้เนาะ เวลาไปเจออะไรเนี่ย ผมก็จะได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ ว่า เราเนี่ยได้ กำลังจะ ได้วิชาเนี่ยมาจาก ลุงนะ ลุงเสพนะ ครั้งที่แล้วผมมาเนี่ยลุงแกเนี่ยแกบอกว่า แกเนี่ย ไม่มีวิชานะแต่ผม ไม่เชื่อนะพี่ๆ ผมว่าลุงแกเนี่ยน่าจะ มีวิชา นะแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยบอกว่า ลุงแกเนี่ยน่าจะเป็นคนลับแลนะครับพี่ๆนี่นะ มีน้องไก่ด้วยนะครับ เดี๋ยว ไปดู ข้างในบ้านลุงกันดีกว่านะ ยังมีรอยก่อไฟอยู่เลยนะครับ ไม่น่าจะเป็นที่ ลุงอาศัยอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมเนี่ยจะไม่ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันเป็นบ้านของลุงแกนะ เห็นลุงแกบอกไว้ว่าลุงแกเนี่ยแค่มาพักอาศัยอยู่นะครับเขาใจดีเลยให้ลุงทั้งสองเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ตรงนี้นะพี่ๆบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดูร่มรื่นสงบตามากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมเดินมาเนี่ยยังไม่เห็นลุงแกเลยนะครับ วันนั้นเนี่ยผมมาเนี่ย เกือบโดนแตนต่อยเลยนะพี่ลุงแกเนี่ย แกล้งนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย แตนเนี่ยน่าจะไม่อยู่แล้วนะพี่ๆแต่น่าจะย้ายที่หนีไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมเนี่ย จะ เดินตามหาลุงกันเลยดีกว่านะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ จะได้พูดคุยกับลุงแล้วก็ ยังไงอะพี่ๆ ได้พูดคุยกับลุง แล้วก็ให้ลุงเนี่ย มอบวิชาให้แก่ผมนะ ก็วันนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่แบบว่าไม่ได้นำของติดไม้ติดมือมาด้วยนะแต่ครั้งหน้าผมมาเนี่ยผมจะ นำ ของกินหรือว่าของใช้เนี่ยมาให้ ลุงแกด้วยนะครับ โห บรรยากาศดีมากเลย ดีไปหมดเลยนะ ต้นกล้วยมะพร้าวเนี่ย มีเกือบหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยอยู่ไหนนะ ลุงครับ ลุง ลุงเสมอยู่ไหมครับ ลุงเสมอยู่ไหมครับ เอ้ยเหมือนจะ มี เสียงมาจากด้านบนนะพี่ๆ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูดีกว่า ลุงเสมอยู่ไหมครับ ลุงเสมครับ โหมี จอมปลวกหลังใหญ่มากเลยนะพี่ๆ โอ้โห ผมว่าลุงแกเนี่ยน่าจะ ไปที่ไหน สักที่หรือเปล่าหรือว่าออกไปหา คงหาผัก เพื่อกลับมาทำเป็นอาหารนะ ผมว่าอย่างนั้นนะพี่ๆ <coughs> ว่าลุงแกเนี่ย น่าจะมีวิชาแน่นอนเลย ว่าขนาดลุงยักษ์เนี่ย แกเนี่ยบอกว่า แกไม่มีวิชานะ แต่ทำไปทำมาเนี่ย แกเนี่ยเก่งกว่า หลายๆคนเลยนะครับ แบบดูเหมือนคนมีวิชาเลยนะ ถ้าพี่ๆดูแล้วตัดสินใจเนี่ยก็ บอกผมได้นะครับว่าลุงแกเนี่ย มีวิชา ใช่หรือเปล่านะ ก็มี บรรยากาศเนี่ยก็รู้สึก เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ บรรยากาศรอบๆเลยนะ แต่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยอยู่ในป่า อยู่ในป่าลึกเลยนะครับพี่ๆ เหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยนะ หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ โอ้ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยจะนั่งรอลุงสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ก็ ถ้าไม่เจอลุงแล้วเนี่ยผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับเนาะ แต่ถ้าเจอลุงเนี่ยถ้าลุงแกกลับมานะผมว่าลุงแกเนี่ยน่าจะ ออกไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ที่ที่แบบว่าออกไป หา ของป่าหรือเปล่าหรือว่าอาจไปหา ผักเนี่ยมา ทำเป็นอาหารนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งรอลุงแกตรงนี้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยจะมาตอนไหนนะเดี๋ยวถ้ามาเนี่ยผมเนี่ยจะรีบถือกล้องแล้วก็ถ่ายพี่ๆเนี่ยดูกันเลยนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยไปรอลุงกันเลยครับ ครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มานั่งรอลุงเนี่ยอยู่ตรงสะพานไม้นะพี่ๆซึ่งเป็นสะพานที่ คนในหมู่บ้านนี้เนี่ย ทำไว้หรือเปล่านะพี่ๆ เป็นสะพานไม้ไปเลยนะครับนี่นะครับ มันก็ผุ พังไปตามกาลเวลานะพี่ๆ ก็ไม่รู้ว่า ลุงแกเนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะครับผมก็จะ นั่งรอ ไปแบบว่าอีกพักใหญ่ๆเลยนะ ผมก็จะรอให้ลุงแกเนี่ยกลับมานะครับไม่รู้ว่าลุงแกจะกลับมาตอนไหนนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มาหาลุงแกเนี่ยหลายวันแล้วนะครับพี่ๆหลังจากที่ผมมาถ่ายคลิปลุงแกเนี่ย ผมก็ไม่ได้มาหาแกอีกเลยนะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยจะจำผมได้อีกหรือเปล่านะ ก็ไปรอลุ้นกันนะครับว่าลุงแกเนี่ย จะจำผมได้หรือเปล่านะครับ โอ้ย รู้สึกสบายมากเลยนะครับพี่ๆนั่งอยู่ ใต้ต้นเขาเรียกว่าต้น ที่มันมีเม็ดเม็ดเนี่ย ต้นอะไรนะ ลูกไทรเหรอพี่ๆต้นไทรเหรอ ต้นใหญ่ๆเลยนะ
เอ็งมาใคร
เฮ้ย พี่ สวัสดีครับลุง
หวัดดีหวัดดี เอ็งหาใคร
ผมมาหาลุงเสมครับลุงใช่ลุงเสมไหมครับ
ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่
ลุงเองแหละ
ลุงเสมนะเฮ้ย ลุงเสมกลับมาแล้ว
เอ็งมากี่คน
ผมมาคนเดียวครับลุง อันนี้ลุงเสมจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอเคครับลุงเดี๋ยว ไปนั่งคุยกันก่อนลุง
เอ็งมีอะไรไหม
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกลุงนะว่า ผมเนี่ย มาทำอะไรนะครับลุง มานี่ก่อนครับลุง
นกเยอะมากเลยตรงนี้
ใช่ครับลุงผมมานั่งรอลุงเนี่ยสักพักหนึ่งละ
เอ็งมานานยัง
สักพักหนึ่งแล้วครับลุง ลุงแกกลับมาแล้วนะครับ
เอ็งมีอะไรมา
คือผมแค่อยากจะมาหาลุงไงลุง โอเคลุง
นกเยอะมาก
เดี๋ยว
เออ
นั่งคุยกันก่อน
ได้ได้
ได้ครับ
เจ้ามีอะไรช่วยไหม
คือผมเนี่ยอยากได้วิชาไงครับลุง
เองจะเอาไปทำอะไรหรือ
ผมแค่แบบว่าอยาก แบบเก็บไว้ ในตัว แต่ว่า เวลาผมเข้าป่าเนี่ยแบบเจอสิ่งที่แบบ คนมองไม่เห็นอย่างเงี้ยลุง
อ๋อ
ผมจะได้ใช้วิชาที่ลุงให้ผมเนี่ย คือ คอยปกป้องหรือว่ารักษาผมอย่างนี้ ได้ไหมครับลุง
ได้ได้ได้
อืม
เดี๋ยวลุงอ่ะจะทำให้
ขอบคุณลุงมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ ก็ผมก็ขอโทษลุงด้วยนะที่ผมเนี่ยไม่ได้นำของเนี่ยมาให้ลุงเลยนะ
ไม่เป็นไรลุงไม่ต้องการหรอก
เดี๋ยวครั้ง อ๋อเดี๋ยวครั้งหน้าผมเนี่ยเอามาให้ลุงนะครับ
ไม่เป็นไร ลุงพอจะรู้แล้วแหละว่าใครจับเมียเจ้าไป
ครับลุง อ๋อลุงพอจะรู้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ลุงเนี่ยพอจะรู้แล้วนะพี่ๆว่าใครเนี่ย จับตัวหญิงเล็ก ไปนะครับ ก็เดี๋ยวทำพิธีตรงไหนครับลุง
งั้นเดี๋ยวเองอ่ะ ลงไปนั่งฝั่งนู้นนะเดี๋ยวลุงจะหา ใบไม้ก่อน
ได้ครับให้ผมไปนั่งตรงนู้นใช่ไหมครับ
ตรงหินก้อนเล็กเนี่ยเดี๋ยวลุงจะทำให้
ได้ครับลุงได้
เพราะว่าน้ำเส้นนี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
อ๋อเป็นคล้ายๆน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์ใช่ไหมครับลุง
ใช่เพราะว่ามันมาจากภูเขา
อ๋อลงมาจากภูเขา
เป็นน้ำธรรมชาติ
อ๋อ ครับลุงครับลุง
เดี๋ยวเองเนี่ยไปนั่งฝั่งนู้นเลยนะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวลุงอ่ะจะทำให้เจ้า
อ๋อ
จะได้เข้าป่าเนี่ย มันคุ้มครองเอง
ได้ครับผม ขอบคุณลุงมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับลุง
ไม่เป็นไร
อ่ะพี่พี่
ลุงจะช่วยเองเสมอ
ลุงเนี่ยแกจะ ทำพิธีให้ผมแล้วนะครับก็ ลุงให้ผมเนี่ยไป นั่งตรงโขดหินตรงนู้นนะพี่ๆเนี่ยนะแล้วก็ลุงแกบอกว่า มัน น้ำเส้นเนี้ยเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่ๆซึ่งมันไหลมาจากภูเขานะ ตอนนี้ลุงแกเนี่ยทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ย ขอตัวไปทำพิธีกันก่อนนะ ผมก็จะถ่ายพี่ๆเนี่ยดูกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเองนั่งตรงนี้เลยนะ
ผมต้องทำอะไรนะครับผมต้อง ถอดเสื้อไหมหรือว่าอะไรไหม
เองต้องถอดเสื้อ
ถอดแค่ถอดแค่เสื้อกันหนาวนะครับ
ได้ ถ้าเองรับไปเนี่ย เองต้องรักษาศีลห้าด้วยนะ
ครับลุงขอบคุณลุงนะครับ
ห้ามทำผิดกฎเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ย เองจะไม่รอดนะ
ครับผม
เองได้ไปเนี่ย พวกผีปีศาจเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้
ครับลุงขอบคุณลุงมากๆนะครับ
เดี๋ยวเองนั่งตรงนี้เลย เองพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับลุง
เองนั่งสมาธิอยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวลุงจะทำให้
ได้ครับ
เป็นไงบ้าง เองต้องรับให้ได้นะ อย่าลืมสิ่งห้าข้อ ห้ามทำผิดกฎเด็ดขาด เป็นไงบ้าง เองไหวหรือเปล่า
ไหวครับลุง โอ้
เองจำที่ลุงบอกไว้นะ ศีลห้าข้อเนี่ย ห้ามทำผิดกฎเด็ดขาด
ครับลุง ผมเนี่ยขอบคุณลุงมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
ผมเนี่ยรู้สึก ดีมากๆเลยนะที่ได้ แบบว่า ลุงเนี่ยทำ ยังไง ให้วิชาผมใช่ไหม
ใช่แล้ว
รู้สึกมีพละกำลังขึ้นมาเลยนะครับพี่
เองจำที่ข้าบอกไว้ด้วยนะ
ครับลุงขอบคุณลุงมากๆนะครับ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับลุง
เสร็จแล้ว
ขอบคุณลุงนะครับขอบคุณลุงนะครับขอบคุณลุงมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงก็จะเดินกลับเข้าหมู่บ้านกลับเข้าบ้านแล้วนะ
ครับเดี๋ยวผมเนี่ยไปหาลุงนะผมอธิบายอะไรให้พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเสร็จแล้วผมจะ เดินไปหาลุงนะครับ
ได้เลย
ขอบคุณลุงมากๆนะครับขอบคุณนะครับ โอ้โห พี่ รู้สึกดีขึ้นมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะหรือว่า เราเนี่ย ได้วิชามาจากลุงนะ ครับพี่ๆก็ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยให้ลุงเนี่ยกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ลุงเนี่ยแกได้ทำพิธี หรือว่า มอบวิชาให้แก่ผมนะครับลุงแกเนี่ยใจดีมากๆเลยนะ หลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วผมก็รู้สึกว่าถูกปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในร่างกายเนี่ยออกไปหมดเลยนะครับ รู้สึกแต่เรื่องดีๆนะพี่ๆเป็นเรื่องที่ น่ายินดีมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ลุงเนี่ยได้เดินกลับไปที่บ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมเนี่ยจะเดินไปหาลุงนะ โอเค ไป ครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้มาบอกลุงแล้วนะครับลุงครับเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับลุง ไว้ผมเนี่ยมาหาลุงบ่อยๆนะครับ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมเนี่ยนำของมาให้ลุงด้วยนะลุง
ได้เลย
ผมเนี่ยต้องขอบคุณลุงมากๆเลยนะครับที่แบบว่ามอบวิชาดีๆเนี่ยให้แก่ผมนะ ลุง
ไม่เป็นไรลุงเต็มใจช่วยเอง
ครับลุง ก็ผมเนี่ยยังฝังใจยังแค้นกับไอ้คนที่จับ หญิงเล็กไปเลยนะลุง ลุงพอจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นใครอ่ะ
ลุงพอจะรู้แล้วแหละ
อืมลุงพอจะรู้แล้ว
มันเป็นคนไม่ดี
อ๋อเป็นคนไม่ดีใช่ไหมลุง
ใช่แล้ว
อ๋อ ครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็สำหรับ พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ รอบหน้าเนี่ยถ้าผมมาเนี่ยผมจะนำของเนี่ยมาให้ลุงด้วยนะครับ โอเคครับพี่ๆ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ